เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรัก ของนางอัปสรา ที่ยึดมั่นในรักเดียว เมื่อเจ้าเมืองขอมผิดคำสาบานรักที่มีต่อเธอ พลังแห่งความรัก จึงแปรเปลี่ยนเป็นแรงแห่งความแค้น และนี่คือที่มาของรูปปั้นสลักนางอัปสรา ที่สลักติดกำแพงปราสาทในปัจจุบัน หรือจริงๆแล้วไสยศาสตร์มนต์ดำจากแรงแค้นคือจุดเริ่มต้น ที่ทำให้อาณาจักรขอมโบราณแห่งนี้ ต้องล่มสลายไป
ไปดูอะไรนะบันเทิงศิลป์อะไรนะ อลังการมาก
อ๋อนั่งระเบียบ
เหลืองหรือชมพูชมพูนะ คล้ายๆกัน ตีเดียวกันนะนะ แต่อลังการดีนะ หอมมากหอมมากผมเป๊ะเวอร์
ใช่ไข่แก้ว ไข่แก้วไม่ได้แก่
เต็มที่มากเลยบิวตี้ เขาตั้งใจใช่ไหม สีเงินน่ะอันเดียว สวยอยู่ ไม่มีใครยอมใครเลยนะ โอซีแสดทีมลีกเขาเข้มแข็งของปีที่แล้วแล้วนะ ทีมเดิมนั่นเนี่ยนะดูซี่ มันเต้นแรงอะนะ เสียงหายหมดแล้วซ้อมหนัก เดี๋ยวอยากอยากให้แบ็คดรอปข้างหลังเนาะมันน่าจะเด่นกว่านี้นิดนึงนะนอกนั้นดีหมดเลยนะ แต่เข้าไปเยอะมาก แม่เมย์ลำบากใจไหมเมย์ นะ แต่ละสีนี่
จมแป
ถึงแม้ว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าขานนั้น จะเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมา แต่ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นปริศนาแห่งธรรม ดังเช่น ปราสาทนครวัดที่หลงเหลือเพียงซากอารยธรรมไว้ให้กับทุกคนในปัจจุบัน ได้รำลึกถึงพลังแห่งความสามัคคีของผู้คนในอดีตกาล
ผู้ที่สร้างสรรค์ ศิลปกรรม ยกขึ้นพร้อมกันอ่ะพร้อมกันไหม พร้อมพร้อม แต่งหินทรายจนกลายเป็นเทวสถาน เจ้าสุริยวรมันมีบัญชาพระเนนไทย
ดูหน้าบิวตี้
เจ้าสุริยวรมัน
หน้ามาเต็ม
ผู้ไฟฟันต่อเทพเมืองบนเจ้าสุริยวรมันสร้างสิ่งนั้นไม่แด่ผู้คน
แล้วต้องบิวตี้นะ บิวตี้ออยเซฟ
ประสา นสร้างตำนานบาง
ไม่ใช่บิวตี้แค่
ยิ่งใหญ่กว่าคน ชนเผ่าใดกระทำไว้ เขมรเป็นเพียงชาติเดียวมีนครวัดอันยิ่งใหญ่ เขมรเป็นคนเผ่าเดียวสร้างนครวัดอันเกรียงไกร เขมรเป็นคนคนเดียวที่จะรักและภาคภูมิใจ เขมร